ด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนะคะก็พบเส้นทางการเงิน สามสิบสอง เส้นค่ะเชื่อมโยงกับเว็บพนัน บี เอ็น เค นะคะตอนนี้รอพิสูจน์ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับตัวละครที่ทนายตั้มระบุหรือไม่ส่วนจะเรียกผบตรและภรรยามาสอบเนี่ยนะคะต้องรอหลักฐานชัดเจนเชื่อนะคะว่าบชน.จะเพิ่มพนักงานสอบสวนเข้ามาทำคดีนี้ค่ะ ที่สถานีตำรวจนครบาลเตาปูนนะคะพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ค่ะผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองให้สัมภาษณ์หลังประชุมร่วมกับพนัก คณะพนักงานสอบสวนคดีฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master และในส่วนที่ทนายตั้มร้องทุกข์กล่าวโทษว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรและภรรยามีส่วนเกี่ยวข้องพลตำรวจตรีอรรถพลบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมคณะพนักคณะพนักงานสอบสวนครั้งที่สี่ค่ะติดตามความคืบหน้าหลังจากประชุมสั่งการไว้ครั้งก่อนมีประเด็นสำคัญเพิ่มเติมทั้งจากที่เชิญทนายตั้มมาให้ข้อมูลและจากที่พนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบรวบรวมโดยมีการยืนยันว่าข้อมูลตรงกันหรือไม่รวมทั้งสอบปากคำทนายตั้มเพิ่มในบางประเด็นเรื่องของประเด็นเส้นทางการเงินพนักงานสอบสวนนำข้อมูลมาวิเคราะห์โดยละเอียดค่ะเนื่องจากว่าบัญชีที่ใช้เป็นหลักฐานต้องมีข้อมูลการผ่านเข้าออกของเงินลำดับเวลาการโอนเงินจากบัญชีหนึ่งไปอีกบัญชีหนึ่งซึ่งขณะนี้ชุดทำคดีได้ข้อมูลมาแล้วบางส่วนแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ส่วนกรณีบัญชีทางการเงินสิบกว่าบัญชีที่ก่อนหน้านี้ระบุว่าไม่สามารถตรวจสอบได้เนื่องจากว่าข้อมูลบางส่วนยังต้องขยายผลอีกไม่ได้ใช้แค่เฉพาะข้อมูลของทนายตั้มที่ยื่นมา ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเหตุใดคดีของสน.เตาปูนที่ดำเนินการกับผบตร.ถึงล่าช้ากว่าคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะ พลตำรวจตรีอรรถพลบอกว่าข้อมูลในส่วนของรองผบตร.บิ๊กโจ๊กค่ะศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการเตรียมแผนมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแต่ว่าของผบตร.ของบิ๊กต่อเนี่ยนะคะเพิ่งจะมีการยื่นให้ดำเนินการเมื่อวันที่ห้าเมษายน แต่อย่างไรก็ตามการเรียกใช้พยานหลักฐานของทนายตั้มทางพนักงานสอบสวนก็มีการสอบถามที่มาของข้อมูลนี้ว่าทนายตั้มได้มาจากที่ใดทนายตั้มเองเนี่ยไม่ได้ให้ที่มาของข้อมูลพนักงานสอบสวนจึงต้องทำการขอข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดไม่ตั้งคณะพนักงานสอบสวนเป็นชุดเดียวกับพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master พลตำรวจตรีอรรถพลบอกว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลมีหนังสือคำสั่งให้อำนาจการสอบสวนพนักงานสอบสวนทำเฉพาะคดีที่เกิดก่อนไม่ใช่คดีที่เกิดขึ้นขณะนี้ยืนยันว่าการสอบสวนของพนักงานสอบสวนทุกคณะไม่ได้หยุดนิ่งและก็ทำต่อเนื่องฉะนั้นการที่จะมีอำนาจสอบสวนหรือไม่เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีเชื่อว่าหลังจากนี้ผู้บังคับบัญชาน่าจะมีการแต่งตั้งชุดสืบสวนขึ้นมาเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของคดีนะคะของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ค่ะถือว่าได้พยานหลักฐานพอสมควรแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ ส่วนจะมีการเชิญตัวให้มาให้ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นตัวของผบตรเองนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวก็ต้องรอพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อน เชื่อว่าขั้นตอนปฏิบัติไม่ช้าค่ะ หากประเมินว่ากี่เปอร์เซ็นต์ต้องอยู่ที่ข้อมูลทางการเงิน ขณะนี้ยังได้ไม่ครบถ้วน ทีนี้ถามถึงความเชื่อมโยงของ สามสิบสอง เส้นทางการเงินนะคะ ก็ยืนยันว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ว่าการทำงานของพนักงานสอบสวนไม่มี สอง มาตรฐาน ดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอด มีความคืบหน้ามากพอสมควรค่ะ